อยากให้ FC สังเกตแววตาของน้องโฟกัสนะคะ แววตาแห่งความสุข สุขจริงๆค่ะ สุขแบบไม่ได้เสแสร้ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 24 กันยายน 2566 วันนี้ก็มี meeting นะคะจากแม่แม่ FC แฟนคลับของน้องโฟกัสค่ะ แล้วก็เซอร์ไพรส์นะคะที่น้องโฟกัสเคยบอกไว้ว่า ไปร่วมงานในวันนี้ไม่ได้นะคะ แต่มีเซอร์ไพรส์แม่ๆแน่นอนค่ะ ซึ่งเซอร์ไพรส์ของน้องโฟกัสนะคะก็คือวิดีโอคอลนะคะวิดีโอคอล พูดคุยกับแม่แม่ FC แฟนคลับ น้องโฟกัสก็ขอแม่จุ๋มนะคะ ขอพูดคุยกับแม่แม่เป็นรายบุคคลค่ะ ซึ่งแม่จุ๋มก็ได้เอานะคะ ให้แม่ๆนะคะ คุยวิดีโอคอลกับน้องเป็นรายบุคคลค่ะ รอยยิ้มนะคะในการทักทายกันแต่ละคนนะคะ ดูได้จากแววตาของน้องนะคะ ในแต่ละรูปคือพูดคุยกับแม่ๆแต่ละคนนะคะ ซึ่งแอดไม่กล้าเอาหน้าแม่ๆทุกคนออกนะคะ เกรงใจค่ะไม่ได้ขออนุญาตก่อนนะคะ ก็เลยไม่กล้าที่จะเอาหน้าแม่ๆนะคะ มาเปิดเผยต่อสื่อนะคะ ใครอยากเห็นรอยยิ้มนะคะ และการพูดคุยของแม่ๆ FC แฟนคลับกับน้องนะคะ ระหว่างแม่ๆกับน้องนะคะ ก็สามารถไปดูได้ในไลฟ์สดของน้องโฟกัสนะคะ ซึ่งอยู่ใน Facebook ของน้องโฟกัสจรัสพลค่ะ ไปดูกันได้เลยนะคะ ไปชมความน่ารักนะคะ ระหว่างแม่แม่ FC กับน้องโฟกัสนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ อบอุ่นบอกไม่ได้นะคะ บรรยายถึงความรู้สึกไม่ได้รู้แต่ว่าน่ารักและก็อบอุ่นมากๆ มีพ่อเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ที่มาในงานนี้ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นพิธีกรในงานด้วยนะคะ เห็นแม่จุ๋มบอกเนาะก็ดีใจไปกับน้องด้วยนะคะ ที่มีแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ รักและเอ็นดูน้องมากมายขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีช่อเงินจากแม่ๆนะคะ แล้วก็มีของฝากเนาะเป็นผลไม้เป็นของกินนะคะ ฝากมาให้น้องด้วยน่ารักมากๆ น่ารักทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณความสุขนะคะที่แม่ๆ FC แฟนคลับและน้องโฟกัสนะคะ มอบให้กับพวกเรานะคะ เป็นรอยยิ้มที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ